ที่เป็นใจ
ห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า
จ๋า
ไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องคุยกันไม่ต้องอะไรกันเลย
จ๋าจ้า
กระเจิดกระเจิงนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไม่คุยกันแล้วเพราะว่าคุยกันมาพอแล้วทำหน้าที่ของฝีพายให้ดีที่สุดจนกระทั่งนาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายถึงเส้นชัยตอนนี้มาแล้วครับลู่นอกนั้นในส่วนของเรือกอและรอบ รองชนะเลิศลู่นอกหางรั้วลู่ในปะเสยวอบตทีวตอนนี้มาแล้วครับเที่ยวคุกกี้สูสีกันมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับตอนนี้ลู่นอกก็นำมาเล็กน้อยลู่ในก็ตามมาติดติดตามมาติดติดไม่ยอมหนีไม่ยอมหนีก็ไม่ได้ต้องหนีลู่นอกตอนนี้เข้าโค้งปรับเสียแล้วเอียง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 แล้วเข้ามาเลี้ยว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 ว้าวมาแล้วเข้าโค้งมกทมาแล้วพี่นาวุฒิมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจะว่าอย่างไรกับพระศรียวผ่านมาแล้วที่ผ่านมาลองดูเที่ยวนี้จะพลาดไม่ได้แล้วกับหางตัวให้คำตอบครับยังอยู่ลูกนอกลูกนอกหางตัวตัวละหนึ่งเที่ยวลงดูเที่ยวนี้เดียวไว้ไปเหลืออีกสามร้อยเมตรสุดท้าย
ลู่ใน ลู่ใน
ลูกในลูกในที่ปะเทยวลูกนอกหางตัวจะว่าอย่างไรลองดูใครจะนำใครจะตามในสูสีดูสีกอดคอกันมากอดคอกันมาแล้วกอดคอกันมาแล้ว
ไม่ยอม ยอมหรือไม่ยอม
หางตัวยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมยอมแล้วเกิดว่าอย่างไรครับปะเทยวนี่มีได้หรือไม่อังตัวอังตัวเริ่มเริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมา
สองร้อยเมตรสุดท้าย
อังตัวลูกนอกลูกนอกหางตัวลูกในปะเทยว
ลู่นอก ลู่ใน ลู่นอก
หางตัว
น้องดาน้องดาอยู่ไหน
ปะเทยว หางตัวหางตัว
มาแล้วมีป้ายลงหาเสียงน้องดาน้องดาจ๋า
จ้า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 พี่จ๋าตอนนี้บอกเลยว่าสูสีคู่ขี้หมูหมีกันมากเลยบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ขอไม่พูดไม่คุยไม่มีต่อรองไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นตอนนี้บอกเลยมุ่งหน้าอย่างเดียว
เออมาแล้ว โอ้ย โอ้ย หน้าที่เป็นใจ
ห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า
ไอ้ดา
ไม่ต้องไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องคุยกันไม่ต้องอะไรกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวจับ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 เอาเอาเอาพี่พี่พี่
จ๋าจ้า โอ้ย โอ้ โอ้ เอาจริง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  เออ
พี่พี่พี่
เสียงว่ามือเสียงว่ามือ
ว้าวว้าว
กองเชียร์กลับที่เดิมครับกองเชียร์กลับที่เดิมกองเชียร์กลับที่เดิมก่อนครับตอนนี้ โอ้โห
เรือมาถึงเส้นชัยนี่กองเชียร์ก็วิ่งมาถึงเส้นชัยเช่นกันนะคะโอ้โหสุดยอดมากค่ะ
เหนื่อยแทนเลย
โอ้โห
รอบแรกว่ามันรอบสองก็โคตรมัน เอาล่ะเดี๋ยวรอฟังผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่นี้ เที่ยวแรกทางตัวตุนแล้วหนึ่งเที่ยว
ใช่ โอ้ตุนไปแล้ว
อ่ะมาดูกันว่า ปัสเสยวจะแก้มือเพื่อให้มีเที่ยวที่สามได้หรือไม่ นะคะตอนนี้กองเชียร์ลุ้นฟังผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการอย่างเดียวเลย กองเชียร์ตรงเส้นชัยที่รู้ผลกันละ
เราก็ลุ้นเลย
ตอนนี้มาด่วนมาแล้วครับ สถิติเวลาอย่างเป็นทางการ
มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้า
อ้าวผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการน้องดา
โอ้โห
ว่ายังไง
ลองดู
ไม่จะโว้ย เวลามันฉิวเฉียดจริงๆ ผลการแข่งขันเรือกอและคู่ที่หนึ่งหนึ่งหกเที่ยวที่สองอบตพระศรียวาลุในทำเวลาสองนาทีสิบเก้าวินาที
โอ้โหสุดยอดเลย
แล้วก็เป็นอองตัว ลูนอกที่เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสถิติเวลาสองนาทีสิบแปดวินาที
หางตัวก็ยังคงเป็นหางตัว
สุดยอด
มาตรฐาน สองจุดหนึ่งแปด ก็ยังคง สองจุดหนึ่งแปด เท่าเดิม
เท่าเดิมเลยนะคะเที่ยวที่หนึ่งกับเที่ยว
นะครับเวลาดีเหมือนเดิม
แต่ที่สอง
แต่พระเสยวก็ทำหน้าที่ตัวเองได้สุดยอดมากเช่นเดียวกันนะคะ
ดีพอที่จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศทีมแรกที่เข้าไปรอ ดีพอที่จะทำให้ผู้ชมนั้นมีความสุข
ถูกต้อง
ดีพอที่จะทำให้แฟนคลับทั้งหลายนั้น ตื่นเต้น ผู้ชมว่าโอ้โหตื่นเต้น
เฮ้ย
สองจุดหนึ่งแปด จะถูกทำลายหรือไม่รอ
อ่า
รอบชิง และรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองเที่ยวที่สอง ระหว่างตลาดน้ำยะกังลู่ใน
ลูกใน
อบตโคเคียนลู่นอกครับน้องดา
ลูกนอก จ้า
รักชอบใครที่ไหนไม่ว่ากัน
โอ
ให้กำลังใจทั้งสองทีมอบตโคเคียนลู่นอกนัดตุนไว้แล้วหนึ่งถ้าได้เที่ยวนี้ก็ยิ้มระรื่นหวานเลยครับหวานเจี๊ยบ
้ อ่า
แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าตลาดน้ำยะกังนั้นใส่มาเต็มคาราเบลแน่นอน
เอ้
เต็มที่เต็มใจเต็มเหนียว
ยเอ้ ย จะผ่านพี่ไม่ได้นี่ต้องบอกนะคะ
เต็มเหนียวมาเลยพี่เต็มที่มาเลยเถอะ
ต้องเหนื่อย เออ
เต็มใจเต็มที่ใส่ให้เกมเพกัดโอ้โหมาเลยทุกคนที่มีอาวุธ
มาหรือยังเนี่ย
โอ้โหมาแล้วเราถูกใส่กันมา ใช้จังหวะเต็มที่มาเลยครับตอนนี้
เอาจริงๆเอาจริงๆ
ตวัด หวีพายตวัดไม่เห็นนะมองไม่เห็นบังอ่ะ
เร็วเกินไง
มันบังอ่ะจริงๆอ่ะ บังกล้องอ่ะพี่อ่ะแบแบจ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออใครมีแฟนแบบนี้รักตายเลย
เออ
เออเอ้าโค้งปราบเซียนตอนนี้ทั้งคู่ครับ
เอาละครับลูกในนี่กำลังเริ่มกลางในน้ำของตลาดน้ำจากการขนมร้อยปีอยู่ลูกในฟังภาพมาแล้วครับเที่ยวที่เที่ยวที่ผ่านมาลงที่เที่ยวที่สองจะมีรอบที่สามได้หรือไม่คำตอบอยู่ที่อบตโคกเคียนซึ่งอยู่ลูกนอกฝั่งโน้ตั้งลำตั้งลำไปแล้วผ่านโค้งมาแล้ววันนี้ตอนนั้นลูกนอกลูกนอกโคกเคียนนำอยู่นำอยู่นำอยู่จะนำอยู่โบกันร้อยความหรือไม่ในเมื่อตลาดน้ำยักษ์กังเริ่มเริ่มเริ่มไล่แรงขึ้นมาลองดูจ้าแรงได้จะรอความหรือไม่ในเมื่อลูกนอกแรงแรงยังไม่หมด
ครับ ครับ จากกัง จากกังลูกใน ก็เชียร์ลูกนอก ครับ โอ้แล้ว โอ้ผ่าน ผ่านสามร้อยเมตรไปแล้วครึ่งทางผ่านแล้วผ่านแล้วตอนนี้คู่ขี้สูสีแล้วกันครับลูกนอกลูกในไล่บี้กันมาเจอหัวเลยเสมอกันแล้วไม่มีใครยอมใครครับไม่มีใครไม่มีใครตามไม่มีใครนำมีแต่เสมอกันมาเลยเอาร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปนอกหรือในนอกโคเคียนในยะกังแม่ลาน้ำยะกังตอนนี้เข้ามาเข้ามาห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายน้องดาไม่รู้หายไปไหนไม่รู้หายไปไหนพี่วุฒิ
อ่า
เออเอาละค่ะตอนนี้ห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วจับตาดูกันให้ดีตอนนี้แต่ก็จับภาพไม่ได้ตอนนี้ต้องลุ้นตอนนี้ต้องลุ้นสำหรับลูกนอกตอนนี้สับไปอย่างแบบพี่ขับโอ้โหลูกได้ตามทันไหมตามทันไหมบอกเลย
ว่าไปอ้าวห้าสิบสุดท้าย เออ ออกโคเคียน น้ำจะกัง เอาเรือแล้วเร็ว ไหวไม้ไหวไม้ ร้อยร้อยเข้าหวาร้อยร้อยเข้าหวาร้อยร้อยร้อยหนองเออเข้าหวาร้อยร้อย ร้อยนี่แต่เด้งร้อยจังลูก
ร้อย ได้แรงอกนะ
เออโอ้ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
คู่นี้นะคะระหว่างตลาดน้ำยะกังลู่ในกับอบตโคกเขียนลู่นอกนะคะ
งานนั่นนี่
แน่นอนจริงๆเลย
ฮะ ตลาดน้ำยักษ์กังโอ
อีกสักครู่นะคะเรามาฟังผลอย่างเป็นทางการค่ะ
้เยี่ยมมากเลย
โอ้ยเหนื่อย
ดีดีดี
เหนื่อยแรงฝีพายใช่เหนื่อยมาก
โอ้โห ระยะทางของตอนแรกนี่ต้องบอกว่าแข่งกันแบบยาวๆเลยนะยา
อ่า ตลาดน้ำยักษ์กังนะ
วๆไปเลยจ้า
ครับโอ้ สุดยอดจริงๆแล้วคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับเรือโคชศรี
จ้า
เรือโคชศรีครับ
ไทยไฟ
อ่า
ลาวาอัฟฟานกรุ๊ป
โอ้โห จริงที่สามจริงที่สาม
มาเลยนะคะเที่ยวที่หนึ่ง
เที่ยวที่หนึ่ง สองในสามเที่ยว
นะจ๊ะไทยไฟกับลาวาอัฟฟานกรุ๊ปโคชศรีเตรียมพร้อมด่วนจ้า
ไปรายงานตัวด้วย แล้วก็ยกกองด้วย
ฉลามขาวเทศบาลเมืองตากใบยอกองเตรียมตัวจ้า
โอ้โห แล้วก็ก่อแลด้วย
อบตปเสยวจะเจอกับใคร
อบตปเสยว รอคู่นี้ก่อน
อ่า
รอก่อน รอผลก่อน นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังผลเรือกอและนะคะคู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเที่ยวที่สองระหว่างตลาดน้ำยะกังลู่ในกับอบตโคกเทียนลู่นอก เรืออบตโคกเทียนลู่นอกทำเวลาสองนาที ยี่สิบสามวินาที และตลาดน้ำยะกังทำเวลาสองนาที ยี่สิบหกวินาที สำหรับเรืออบตโคกเทียนเป็นผู้ชนะในรอบนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอบตโคกเทียนด้วยนะคะ
เราก็ได้คู่ชิงชนะเลิศในส่วนของเรือกอและเป็นที่เรียบร้อย นะครับแสดงความยินดีกับทีมที่ประสบความสำเร็จด้วย